ท้องฟ้าเหนือทุ่งนากว้างใหญ่เต็มไปด้วยเมฆครึ้ม กลิ่นดินเปียกฝนลอยอบอวลในอากาศ เสียงกบร้องระงมจากแอ่งน้ำข้างคันนา มาลีชาวนาหญิงวัยกลางคนเดินเท้าเปล่าบนโคลนเหนียวเหนอะหนะ เสื้อผ้าเก่าๆของเธอเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและฝน ในมือเธอถือเคียวเก่าๆที่มีสนิมเกาะเต็มใบ ขณะที่เธอก้มลงเกี่ยวรวงข้าว สายตาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างคันนา หัวใจของมาลีเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอวางเคียวแล้วเดินเข้าไปใกล้ หาหะ พุ่มหญ้าเขียวขจีสั่นไหวเบาๆเหมือนมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ข้างใน กลิ่นสาบดินผสมกลิ่นคาวจางๆทำให้เธอหยุดกึก มือที่เต็มไปด้วยรอยแตกแห้งยื่นออกไปแหวกพุ่มไม้อย่างช้า หาหะ เบื้องหน้าของเธอ คือเด็กทารกน้อยที่ถูกห่อด้วยผ้าขาวเก่า หาหะ ตัวเด็กเปื้อนโคลนและเต็มไปด้วยรอยแมลงกัด ริมฝีปากเล็กๆสั่นระริกด้วยความหนาวเย็น ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงร้องแผ่วเบาด้วยความเหนื่อยอ่อนดังสะท้อนในใจมาลี มาลีรู้สึกเหมือนเวลาทั้งหมดในโลกหยุดนิ่งลง เธอก้มลงช้อนเด็กน้อยขึ้นมาด้วยสองมือสั่นเทา ความเย็นจากตัวเด็กส่งผ่านมาถึงใจเธอ เสื้อผ้าเปียกชื้นของเด็กน้อยแนบติดกับกายเล็กๆที่สั่นระริก ดวงตาคู่นั้นสบตากับมาลีอย่างวิงวอน หัวใจที่ด้านชาไปนานของเธอพลันอบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาด โดยไม่ลังเล มาลีอุ้มเด็กน้อยกลับบ้านกระท่อมเก่าๆของตน บ้านไม้ผุพังมีรอยแตกร้าวตามผนังจนลมพัดลอดเข้าได้ เสียงกระเบื้องหลังคากระทบกันเบาๆยามลมกรรโชก มาลีห่มผ้าเก่าๆให้เด็กน้อย ก่อไฟอ่อนๆเพื่อไล่ความหนาว เปลวไฟสว่างวาบสะท้อนเงาของทั้งสองบนผนังบ้านอย่างน่าขนลุก เด็กน้อยหลับตาลงในอ้อมกอดของเธอด้วยใบหน้าอิ่มสุข ในคืนนั้นเอง มาลีฝันเห็นสตรีนุ่งห่มผ้าไทยโบราณ ใบหน้าเปล่งประกายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน สตรีผู้นั้นพูดกับเธอด้วยเสียงหวานแผ่วเบา เด็กคนนี้จะนำพาโชคและความรักมาสู่เจ้า มาลีสะดุ้งตื่นด้วยเหงื่อแตกพลั่กกลางดึก เสียงสายลมหวีดหวิวลอดช่องฝาบ้านมาเย็นเฉียบ แววตาของเด็กน้อยที่หลับไหลอยู่ข้างๆเป็นประกายแปลกประหลาด ในใจมาลีเริ่มมีความกลัวประหลาดก่อตัวขึ้น แต่ขณะเดียวกัน เธอกลับรู้สึกได้ถึงกระแสอุ่นไหลเวียนรอบตัว รุ่งเช้า เมื่อมาลีตื่นขึ้นมา หน้าบ้านของเธอกลับเต็มไปด้วยข้าวของและอาหารสดใหม่วางเรียงราย ผักผลไม้ข้าวสารและเงินเหรียญกองพูน ชาวบ้านต่างพูดกันเซ็งแซ่ว่า เมื่อคืนนี้ มีหญิงงามในชุดไทยเดินแจกของให้ทุกบ้าน ทว่า ไม่มีใครเห็นใบหน้าของนางอย่างชัดเจน มาลียืนตะลึง ใจเต้นระส่ำระคนกับความดีใจและความหวาดหวั่น เมื่อเธอก้มลงมองเด็กน้อยในอ้อมแขน เธอกลับเห็นบางสิ่งผิดปกติ ที่ข้อมือเล็กๆของเด็ก มีสร้อยทองเส้นจิ๋วห้อยติดอยู่ ตรงกลางสร้อยนั้น มีรูปนางกวักแกะสลักด้วยทองคำแท้ แวววาวในแสงแดดยามเช้าอย่างน่าอัศจรรย์ มือของมาลีสั่นระริก เธอสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างที่ไร้เสียงรอบตัว ราวกับมีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองอยู่จากเงามืด ขณะที่สายลมเย็นยะเยือกพัดวูบผ่านต้นกล้วยที่ปลายคันนา และเงาของนางกวักบนสร้อยทอง ก็เหมือนขยับได้เองอย่างช้า หาหะ มาลีเบิกตากว้าง หัวใจเต้นระรัวแทบทะลุอก เธอถอยหลังอย่างช้า หาหะ มือกอดเด็กน้อยแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสียงกระเบื้องหล่นจากหลังคาดังเปรี้ยงทำเอามาลีสะดุ้งเฮือก เธอกวาดตามองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับเงียบงันผิดปกติ แม้แต่เสียงกบและจิ้งหรีดก็ขาดหายไป มีเพียงเสียงหัวใจของเธอเอง ที่ดังโครมครามในหูจนแทบแตก มาลีกลั้นหายใจ พยายามตั้งสติ แต่แล้ว เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนมาจากใต้พื้นดิน อย่ากลัวเลยเจ้าทำถูกแล้ว เสียงนั้นเย็นเยียบ แต่แฝงด้วยความอ่อนโยนลึกล้ำ มาลีรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างกดทับที่บ่า เธอค่อยๆหันขวับไปมอง ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เงาร่างของสตรีในชุดไทยโบราณก็ปรากฏตรงมุมห้อง ดวงหน้าเลือนรางเต็มไปด้วยรอยยิ้มเศร้าสร้อย แต่ดวงตา กลับเปล่งแสงเรืองรองอย่างน่าพรั่นพรึง ผิวกายของนางซีดขาวราวกับวิญญาณ ผมยาวดำขลับของนางสะบัดปลิวตามลมที่ไม่มีที่มา มาลียืนตัวแข็งทื่อ ไม่สามารถขยับแม้แต่ปลายนิ้ว ดวงตาของนางกวักผู้นั้นจ้องลึกเข้าไปในวิญญาณของเธอ มาลีได้ยินเสียงหัวใจตนเองเต้นรัวราวกับกลองศึก แล้วทันใดนั้น หญิงชุดไทยก็ค่อยๆยกมือขึ้นอย่างช้า หาหะ มือเรียวยาวงดงาม นิ้วเรียวโบกไปมาในท่าทางของนางกวัก ทุกครั้งที่นางกวักมือ ลมเย็นเยือกก็พัดวูบเข้ามาทำให้เปลวไฟในเตาผิงสั่นระริกเหมือนจะดับ มาลีรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง บางสิ่งที่ทั้งเชื้อเชิญและข่มขู่ในเวลาเดียวกัน เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง เด็กคนนี้คือพรจากฟ้า แต่เจ้าต้องปกป้องนางไม่เช่นนั้นเจ้าจะสูญเสียทุกอย่าง น้ำเสียงนั้นกรีดลึกลงในจิตใจของมาลี ทิ้งความหนาวเย็นเยียบไว้ในกระดูกทุกชิ้น เธอกอดเด็กน้อยแน่นขึ้น ตาไม่กระพริบมองดูหญิงชุดไทยค่อยๆเลือนหายไปในเงามืด เหลือเพียงกลิ่นหอมของดอกมะลิลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศ และเสียงลมหายใจเบาๆของเด็กน้อยในอ้อมแขน มาลีนั่งลงอย่างหมดแรง ร่างกายสั่นเทิ้มด้วยความหวาดกลัวและความปิติที่ปนเปกัน เธอหลับตาลง สูดกลิ่นดินกลิ่นควันไฟและกลิ่นดอกมะลิอย่างลึก หาหะ ขณะเดียวกัน เธอก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในบ้านเก่าๆของเธอ อากาศรอบตัวอุ่นขึ้นอย่างนุ่มนวล เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยปกป้องเธอและเด็กน้อย แต่ลึกลงไปในใจ มาลีก็รู้ดีว่า คืนแรกนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านฝาไม้เก่า หาหะ มาลีลืมตาขึ้นช้า หาหะ ร่างกายยังเหนื่อยล้าจากความตื่นตระหนกเมื่อคืน แต่ใจของเธอกลับสงบนิ่งอย่างประหลาด เด็กน้อยยังคงนอนหลับพริ้มในอ้อมแขน ผิวขาวผ่องเหมือนหยดน้ำนม มาลีลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง ก้าวไปเปิดประตูบ้าน ลมเย็นยามเช้าพัดมากระทบใบหน้า พาเอากลิ่นหอมหวานของดอกไม้มาด้วย เธอมองไปรอบ หาหะ และต้องเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตา ท้องนาแห้งแล้งที่เคยแตกระแหง บัดนี้เขียวขจีราวกับถูกเนรมิต รวงข้าวอ่อนโยนโบกไหวตามสายลม ดอกไม้ป่าเบ่งบานสะพรั่งทั่วทุ่ง น้ำใสไหลเอื่อยผ่านลำคลองที่เคยแห้งขอด มาลีแทบล้มทั้งยืนด้วยความตกตะลึง เธอไม่เข้าใจว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มือเรียวของเธอสั่นระริก ขณะยกขึ้นแตะ รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านฝาไม้เก่า หาหะ มาลีลืมตาขึ้นช้า หาหะ ร่างกายยังเหนื่อยล้าจากความตื่นตระหนกเมื่อคืน แต่ใจของเธอกลับสงบนิ่งอย่างประหลาด เด็กน้อยยังคงนอนหลับพริ้มในอ้อมแขน ผิวขาวผ่องเหมือนหยดน้ำนม มาลีลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง ก้าวไปเปิดประตูบ้าน ลมเย็นยามเช้าพัดมากระทบใบหน้า พาเอากลิ่นหอมหวานของดอกไม้มาด้วย เธอมองไปรอบ หาหะ และต้องเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตา ท้องนาแห้งแล้งที่เคยแตกระแหง บัดนี้เขียวขจีราวกับถูกเนรมิต รวงข้าวอ่อนโยนโบกไหวตามสายลม ดอกไม้ป่าเบ่งบานสะพรั่งทั่วทุ่ง น้ำใสไหลเอื่อยผ่านลำคลองที่เคยแห้งขอด มาลีแทบล้มทั้งยืนด้วยความตกตะลึง เธอไม่เข้าใจว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มือเรียวของเธอสั่นระริก ขณะยกขึ้นแตะริมฝาประตูเพื่อพยุงตัว ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินหน้าบ้าน มาลีรีบหันไปมอง ชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาพร้อมไม้เท้าเก่า หาหะ ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่แววตากลับสดใสเหมือนเด็กหนุ่ม เขาหยุดยืนตรงหน้ามาลี ยิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันที่หายไปหลายซี่ จากนั้นจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ขอบคุณเจ้ามาก เจ้าคือผู้ถูกเลือก มาลียืนนิ่ง ไม่รู้จะตอบอย่างไร หัวใจของเธอเต้นระส่ำด้วยความสับสนและตื่นกลัว ชายชราโน้มตัวลง ส่งมือสั่นทำมาลูบศีรษะเด็กน้อยในอ้อมแขนของเธอเบา หาหะ จากนั้นเขาก็กระซิบด้วยเสียงแผ่วเบา จงดูแลนางให้ดี นางจะนำแสงสว่างมาให้หมู่บ้านนี้และเจ้า ทันใดนั้น ลมหมุนแรงพัดวูบเข้ามา ฝุ่นผงปลิวตลบจนมาลีต้องยกแขนขึ้นบังหน้า พอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ชายชราผู้นั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงรอยเท้าเหี่ยวแห้งสองรอยจางๆบนพื้นดิน และเสียงกระซิบจากสายลม ที่ยังคงก้องอยู่ในหูของมาลีไม่หาย มาลียืนตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความสับสน เสียงลมพัดโหยหวนราวเสียงคร่ำครวญของวิญญาณ เสื้อผ้าของเธอปลิวสะบัดอย่างบ้าคลั่ง ขณะเด็กน้อยในอ้อมแขนเริ่มขยับตัว มาลีก้มลงมอง เด็กน้อยค่อยๆลืมตาขึ้น ในตากลมโตเปล่งประกายประหลาด ราวกับมีจักรวาลซ่อนอยู่ข้างใน ดวงตานั้นไม่ได้เหมือนเด็กทารกทั่วไป แต่เต็มไปด้วยความรู้แจ้งเหนือธรรมดา มาลีรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งร่าง มือที่โอบเด็กน้อยไว้เริ่มเย็นเยียบ แต่เธอก็ไม่อาจปล่อยมือได้ บางอย่างในสายตาคู่นั้นตรึงเธอไว้แน่น จากนั้น เด็กน้อยก็ยกมือขึ้น นิ้วเล็กๆช้าๆในท่าทางเหมือนนางกวัก ทันใดนั้นเอง เสียงกระพือปีกดังขึ้นทั่วบริเวณ ฝูงนกนับร้อยนับพันบินว่อนเต็มท้องฟ้า กลีบดอกไม้สีขาวโปรยปรายลงมาอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ในเวลาเดียวกัน พื้นดินใต้ฝ่าเท้าของมาลีก็เริ่มสั่นสะเทือนเบา หาหะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างตื่นขึ้นมาจากความมืดลึก เธอได้กลิ่นแปลกๆลอยขึ้นจากใต้พื้นดิน กลิ่นอับชื้นของดินเปียกผสมกับกลิ่นคาวโลหิต มาลีถอยกรูดเข้าไปในบ้าน รีบปิดประตูดังปัง แต่เสียงสั่นสะเทือนยังคงดังไม่หยุด ราวกับโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงตรงหน้า เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้งจากทุกทิศทาง เลือดคือคำสาบาน ชีวิตคือราคาที่ต้องจ่าย มาลีตัวสั่นสะท้าน เธอกอดเด็กน้อยในบอกแน่นยิ่งกว่าเดิม ภายในใจเต็มไปด้วยคำถามนับพัน แต่ไม่มีคำตอบใด หาหะ นอกจากเสียงหัวใจที่เต้นโครมครามราวกับจะระเบิดออกมา และดวงตาเล็กๆคู่นั้น ที่ยังคงจ้องมองเธออย่างแน่วแน่ไม่กระพริบ มาลีหายใจขัด เหงื่อเย็นๆไหลซึมทั่วหลัง มือที่กอดเด็กน้อยไว้ชุ่มไปด้วยเหงื่อจนเสื้อเปียกชื้น ภายนอก เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นรอบบ้าน ราวกับมีคนมากมายกำลังเดินวงเวียนอยู่ เธอข่มใจแน่น พยายามไม่ส่งเสียง แม้แต่ลมหายใจก็แทบกลั้นเอาไว้ แสงไฟริบหรี่จากตะเกียงน้ำมันเริ่มสั่นไหว เปลวไฟแกว่งไปมาอย่างไม่สงบ เงาดำประหลาดทาบทับลงบนฝาผนังไม้เก่า หาหะ รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนปีศาจในฝันร้าย เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบา หาหะ ก๊อกก๊อก ก๊อก มาลีสะดุ้งโหยง หัวใจแทบหยุดเต้น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเคาะธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยจังหวะที่ผิดปกติ เหมือนเป็นสัญญาณลึกลับที่ส่งถึงเธอโดยตรง ก๊อกก๊อกก๊อก ช้าลงเรื่อย หาหะ แต่หนักแน่นมากขึ้นทุกครั้ง มาลียืนตัวสั่นอยู่หลังประตู มือข้างหนึ่งกอดเด็กน้อยไว้แน่น อีกข้างหนึ่งเอื้อมไปจับด้ามมีดปลายแหลมที่แขวนอยู่ข้างฝา ปลายนิ้วเธอเย็นเฉียบเหมือนแต่น้ำแข็ง เสียงลมหายใจแหบแห้งของใครบางคนลอดเข้ามาทางช่องประตู พร้อมกลิ่นเน่าเหม็นเหมือนซากสัตว์ จากนั้น เสียงกระซิบต่ำลึกก็ดังขึ้นใกล้ข้างหูเธอ เปิดประตูเถิด เจ้าต้องยอมรับโชคชะตา มาลีกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว ขณะที่มือที่จับมีดนั้นเริ่มสั่นจนแทบหลุดจากมือ เด็กน้อยในอ้อมแขนยังคงนิ่งเงียบ แต่จู หาหะ ริมฝีปากเล็กๆก็เผยอยิ้ม รอยยิ้มที่สวยงามจับใจ แต่แฝงความลึกลับบางอย่างที่ทำให้มาลีแทบหยุดหายใจ มาลีหลับตาแน่น ปล่อยให้สัญชาตญาณนำทางเธอ เสียงเคาะประตูยังคงดังต่อเนื่อง แต่ในหูของเธอ กลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง กับเสียงลมหายใจน้อยๆของเด็กในอ้อมแขน เธอสูดลมหายใจลึก รวบรวมความกล้าเฮือกสุดท้าย แล้วก้าวไปที่หน้าต่างเล็กๆด้านข้าง ค่อยๆแง้มบานเก่าๆนั้นออก แอบมองออกไปข้างนอกด้วยหัวใจเต้นรัว นอกบ้าน ไม่มีสิ่งมีชีวิตใด หาหะ มีเพียงหมอกขาวข้นที่ลอยคลุมท้องนา ซึ่งเขียวขจีงดงามเกินจริง เธอกำลังลังเล แต่แล้ว เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากสายลม ไว้ใจนาง นางคือแสงสว่างของเจ้า มาลีเหลือบตาลงมองเด็กน้อยในอ้อมแขน ในตาใสแจ๋วนั้นยังคงจ้องมองเธออย่างมั่นคง อบอุ่น เต็มไปด้วยความหวังและความรักที่ไม่เคยได้รับมาก่อน น้ำตาไหลอาบแก้มของมาลีอย่างไม่รู้ตัว เธอคุกเข่าลงกลางบ้าน สวดภาวนาเบาๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เธอเคารพ ขอให้เธอมีพลังพอจะเลี้ยงดูเด็กน้อยนี้ ขอให้เธอปกป้องนางจากทุกสิ่งร้าย เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เสียงเคาะประตูก็เงียบลง หมอกขาวเริ่มจางหายไปทีละน้อย เผยให้เห็นหมู่บ้านที่ค่อยๆฟื้นคืนชีวิต เด็กน้อยยิ้มอีกครั้ง และเอื้อมมือเล็กๆมาแตะที่แก้มของมาลีเบา หาหะ สัมผัสนั้นอบอุ่นจนหัวใจของเธอแทบละลาย บัดนั้นเอง มาลีรู้แล้ว ว่าโชคชะตาของเธอได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เธอจะไม่ใช่แค่ชาวนาหญิงยากจนอีกต่อไป แต่เธอคือผู้ได้รับพรจากนางกวักน้อย ผู้นำพาความรัก ความหวัง และแสงสว่าง มาสู่ชีวิตที่แห้งแล้งของเธอ และหมู่บ้านแห่งนี้ ก็จะไม่มีวันมืดมนอีกต่อไป